ผู้แสวงบุญฮัจย์ทยอยเดินทางถึงนครมาดีนะห์แล้ว สามพันเก้าสิบห้า คน เที่ยวบินหนึ่งล่าช้าค่ะ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิค เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นายอิสมาอิลสิงหาด ผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการฮัจญ์และนายลีนวัฒน์แสงวิมาน หัวหน้าหน่วยบริการภาคสนามพร้อมคณะค่ะ ได้เดินทางมาต้อนรับผู้แสวงบุญฮุดฮุดยาตค่ะจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน ที่เดินทางจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ สู่ท่าอากาศยานนครมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ด้วยเที่ยวบิน ที จี แปดแปดหนึ่งสอง ทั้งนี้ค่ะมีหน่วยบริการทางการแพทย์ร่วมอำนวยความสะดวกตรวจสุขภาพและให้คำแนะนำด้านการดูแลสุขภาพแก่ผู้เดินทางทันทีที่เดินมาถึงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางได้รับแจ้งจากทางท่าอากาศยานหาดใหญ่ว่าเที่ยวบิน เอฟ สามหกศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้มีการถูกยกเลิกกระทันหันนะคะ เนื่องจากระบบล็อกเบรกของเครื่องบินขัดข้องค่ะ ส่งผลให้ผู้แสวงบุญจำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ คน ไม่สามารถเดินทางตามกำหนดการเดิมได้
ทางด้านของศูนย์อำนวยความสะดวกนะคะก็ร่วมกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้เร่งให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหมดโดยจัดหาที่พักชั่วคราวณโรงแรมหันษา เจ บี หาดใหญ่พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลาการพักคาดว่าเที่ยวบินใหม่นะคะก็สามารถที่จะออกเดินทางได้ในวันที่สามพฤษภาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ล่าสุดนี้ค่ะคุณขวัญชนกนะคะจากข้อมูลก็คือขณะนี้ผู้แสวงบุญที่เดินทางถึงนครมาดีนะห์แล้วนะคะรวมทั้งหมด
ค่ะ
สามพันเก้าสิบห้า คนค่ะซึ่งทางการไทยก็ยังคงติดตามแล้วก็ประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การเดินทางของผู้แสวงบุญทุกคนเป็นไปอย่างปลอดภัยแล้วก็ราบรื่นนะคะ
ค่ะ
ที่ต้องยกเลิกการทันหันเนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดินทางไปจะไม่จะไม่ปลอดภัยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเมืองนครมาดีนะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เกิดเหตุ อืม